สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้พอโครกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความวุ่นวายเมื่อรัสเซียถูกเปิดโปงว่ามีการส่งโรงพยาบาลสนามผ้าคลุมล่องหนลงพื้นที่ภาคสนามเทคโนโลยีนี้ถูกกล่าวว่าใช้ระบบพรางตัวขั้นสูงซึ่งสามารถทำให้สิ่งปลูกสร้างทั้งหลังหายไปจากสายตาเรดาร์และดาวเทียมได้แต่ในขณะเดียวกันรายงานจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินของรัสเซียกลับสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการความมั่นคงเมื่อพอบัว มามีงบประมาณสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ พันล้านรูเบิลถูกใช้ไปกับการจัดซื้อขาเทียมและอุปกรณ์กายอุปกรณ์สำหรับศัตรูที่ได้รับบาดเจ็บในสนามรบเรื่องนี้จุดประกายคำถามใหญ่ต่อแนวทางของรัฐบาลและจริยธรรมในการใช้ทรัพยากรของชาติบางฝ่ายมองว่ามันสะท้อนยุทธศาสตร์มนุษยธรรมเชิงอำนาจที่พยายามสร้างภาพความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีและศีลธรรมแต่ในอีกด้านหนึ่งมันกลับเผยให้เห็นถึงช่องโหว่ของระบบงบประมาณและการบริหารภายในประเทศพอโครจึงไม่ใช่แค่เมืองที่มีโรงพยาบาลล่องหนเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามระหว่างเทคโนโลยีคอ หามดจริงและผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของยุทธศาสตร์รัสเซีย สถานการณ์ที่พอโครหรือพอครอสในแนวรบภาคตะวันออกของยูเครนได้กลายเป็นเวทีสำหรับรูปแบบการรบและการทดลองเทคโนโลยีแบบใหม่ที่ผสมผสานทั้งการข่าวสารเชิงยุทธศาสตร์และภาพลักษณ์ทางการทหารซึ่งการรายงานข่าวล่าสุดชี้ให้เห็นว่ากองกำลังรัสเซียกำลังเร่งก้าวรุกเพื่อยึดเมืองสำคัญนี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์ ทำให้การต่อสู้เป็นไปอย่างหนักหน่วงและเป็นพื้นที่ทดสอบของวิธีการรบแบบกึ่งเมืองที่มีการใช้อากาศยานไร้คนขับและกำลังรุกเข้าไปตามแนวที่ถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้หน่วยงานทหารของรัสเซียจะอ้างว่ามี ความก้าวหน้าแต่การตรวจสอบจากแหล่งข่าวอิสระและการวิเคราะห์แผนที่แนวรบแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ยังไม่ปิดล้อมอย่างสมบูรณ์และหลายจุดยังคงมีการต่อสู้เพื่อรักษาเส้นทางคมนาคมและการ supply ของฝ่ายป้องกันอยู่ซึ่งความไม่แน่นอนนี้เป็นเหตุผลให้ทั้งสองฝ่ายพยายามนำอุปกรณ์ใหม่ๆและแนวคิดการปฏิบัติการทางทหารมาทดลองใช้ในพื้นที่จริงเพื่อหวังได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์และเชิงภาพลักษณ์ในสื่อข่าวระหว่างการสู้รบดังกล่าวมีรายงานข่าวและคลิปที่เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการทดสอบและการใช้ที่เรียกกันว่าผ้าคลุมล่องหนหอรอ อืออุปกรณ์พรางความร้อนที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการตรวจจับด้วยกล้องความร้อนและเซ็นเซอร์ทางความร้อนทำให้ผู้สวมใส่ลดสัญญาณความร้อนต่อสิ่งแวดล้อมจนยากที่จะถูกตรวจพบจากโดรนหรือกล้องตรวจจับทางไกลข้อเรียกร้องเกี่ยวกับประสิทธิภาพของผ้าคลุมนี้มีทั้งคำชื่นชมว่าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ปฏิบัติการกลางคืนมีโอกาสสำเร็จสูงขึ้นและข้อกังวลว่ามันมีข้อจำกัดด้านการระบายความร้อนและการเคลื่อนไหวซึ่งทำให้การใช้งานในสนามรบจริงไม่ได้ไร้ข้อบกพร่องโดยมีการทดลองใช้อย่างเป็นทางการในแวดวงกลาโหมและโดยกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหาร ระหายกลุ่มซึ่งบางรายงานระบุถึงต้นแบบที่สามารถบล็อกการแผ่รังสีความร้อนได้ในระดับหนึ่งและช่วยให้หน่วยซุ่มยิงหรือทีมปฏิบัติการพิเศษทำงานได้ยามค่ำคืนแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีเตือนว่าการใช้อุปกรณ์เช่นนี้ไม่สามารถทดแทนการฝึกการข่าวกรองและการสนับสนุนทางเทคนิคอื่นๆได้และเมื่อถูกใช้งานจริงในพื้นที่ที่มีการโจมตีด้วยโดรนหรืออาวุธนำวิธีกลยุทธ์ของฝ่ายตรงข้ามในการผสมผสานการสอดแนมความเร็วและการยิงตอบโต้สามารถทำให้การพรางตัวล้มเหลวได้ตามตัวอย่างเหตุการณ์ที่มีคลิปแสดงการโจมตีผู้สวมผ้าคลุมซึ่งถูกระบุว่า หาไม่สามารถหลบเลี่ยงความแม่นยำของโดรนสอดแนมและอาวุธนำวิถีในบางกรณีนอกจากนี้ยังมีการอ้างถึงการนำแนวคิดโรงพยาบาลสนามผ้าคลุมล่องหนมาใช้ซึ่งหากเป็นจริงจะสะท้อนการพยายามผสานเทคโนโลยีพรางกับโครงสร้างที่ให้การดูแลรักษาทางการแพทย์ในแนวหน้าเพื่อปกป้องทั้งบุคลากรและทรัพยากรทางการแพทย์จากการโจมตีและการสอดแนมแต่การนำแนวคิดเช่นนี้มาประยุกต์ใช้ย่อมมีความท้าทายเชิงปฏิบัติทั้งเรื่องการขนย้ายและติดตั้งในพื้นที่ที่ถูกยิงถล่มการจัดการอากาศภายในเพื่อป้องกันการแพร่ความร้อนรวมถึงความเสี่ยงทางกฎหมายระหว่างประเทศและการเข้าถึงผู้ป่วยในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน การเปิดเผยข้อมูลและการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการมีอยู่ของโรงพยาบาลประเภทนี้ยังอาจเป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่ใช้เพื่อสร้างความหวั่นเกรงหรือความสับสนให้กับฝ่ายตรงข้าม โดยฝ่ายหนึ่งอาจใช้ข้อมูลนี้เป็นสัญญาณความเหนือชั้นทางเทคโนโลยี ขณะที่อีกฝ่ายอาจนำมาเป็นข้ออ้างในการโจมตีเชิงปฏิบัติการเพื่อล้างข้อมูลผิดพลาดหรือยืนยันการโจมตีเชิงกลยุทธ์ในด้านผลกระทบต่อสนามรบความพยายามนำเทคโนโลยีพรางแบบใหม่เข้ามาทดลองในโปครอฟสก์แสดงถึงการเปลี่ยนผ่านของสงครามยุคปัจจุบันจากการพึ่งพาเพียงกำลังคนและอาวุธหนักไปสู่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีการสอดแนมการป้องกันและการรบแบบผสมผสานซึ่งรวมถึงการใช้ข้อมูลข่าวกรองเรียลไทม์โดรนขนาดเล็กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และโซลูชันการพยาบาลฉุกเฉินที่ย้ายที่ได้แนวโน้มนี้ยังเปิดพื้นที่ให้เกิดการพัฒนาระบบต่อต้านการพรางตัวเช่นการผสานเซ็นเซอร์หลายรูปแบบทั้งภาพความร้อนเรดาร์ความถี่สูงและการวิเคราะห์สัญญาณเพื่อค้นหาจุดเปราะบางของการพรางตัวที่อาศัยการบล็อกความร้อนเป็นหลักความเสี่ยงเชิงมนุษยธรรมก็ตามมาเมื่อเทคโนโลยีถูกนำมาใช้ในบริบทที่พลเร อื่นและโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์อาจถูกปนเปื้อนด้วยเป้าหมายทางทหารทำให้การแยกแยะความแตกต่างระหว่างพื้นที่สงครามกับพื้นที่ช่วยเหลือกลายเป็นเรื่องยากและสุดท้ายเมื่อภาพเหตุการณ์และการอ้างอิงเทคโนโลยีถูกเผยแพร่สู่สาธารณะทั้งในรูปแบบข่าวและโซเชียลมีเดีย ผลทางการเมืองความเชื่อมั่นสาธารณะและความชอบธรรมของการใช้ทรัพยากรก็ถูกนำมาทดสอบในเวลาเดียวกัน การเปิดเผยข้อมูลโดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินของรัสเซียเกี่ยวกับงบประมาณจำนวนมหาศาลกว่า แปดร้อยห้าสิบ พันล้านรูเบิลที่ถูกใช้ไปกับการจัดซื้อขาเทียมและอุปกรณ์กายอุปกรณ์สำหรับทหารของฝ่ายศัตรูได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในแวดวงการเมืองการทหารและสังคมรัสเซียอย่างกว้างขวางเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวการทุจริตทางงบประมาณเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนทางศีลธรรมและแนวทางเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐต่อสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานการเปิดเผยครั้งนี้เริ่มต้นจากรายงานภายในของสำนักงานตรวจสอบงบประมาณแห่งชาติที่ตรวจพบความไม่ชอบมา พากลในสัญญาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งควรจะถูกส่งให้กับโรงพยาบาลภาคสนามของรัสเซียเพื่อดูแลทหารที่บาดเจ็บแต่กลับพบว่ามีการจัดส่งไปยังพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายตรงข้ามในยูเครน โดยผ่านช่องทางขององค์กรเอกชนและบริษัทตัวกลางหลายแห่งที่ไม่มีความโปร่งใสข้อมูลนี้จุดประกายการตั้งคำถามมากมายว่าเหตุใดงบประมาณจากรัฐซึ่งควรถูกใช้เพื่อสนับสนุนกองทัพของตนเองจึงกลับกลายเป็นประโยชน์ต่อศัตรูและใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเครือข่ายการจัดซื้อที่ซับซ้อนนี้รายงานระบุว่ามีการใช้งบประมาณส่วนหนึ่งในชื่อโครงการ มนุษยธรรมโดยอ้างว่าเป็นการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่รบโดยไม่แยกฝ่ายเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของรัสเซียในเวทีระหว่างประเทศแต่จำนวนเงินที่สูงเกินจริงและเส้นทางการเบิกจ่ายที่ซ่อนอยู่ทำให้หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นเพียงข้ออ้างของการฟอกงบประมาณที่แฝงไว้ด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวของกลุ่มผู้มีอำนาจในระบบราชการทหารการเปิดโปงนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงบริษัทหลายแห่งที่ได้รับสัญญาจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดหลายเท่า ซึ่งในความเป็นจริงบางบริษัทไม่มีสายการผลิตจริงหรือเป็นเพียงบริษัทเปล่าที ณจัดตั้งขึ้นเพื่อรับเงินจากรัฐแล้วส่งต่อไปยังบัญชีลับในต่างประเทศ ความซับซ้อนของเครือข่ายเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการใช้เงิน แปดร้อยห้าสิบ พันล้านรูเบิลไม่ได้เป็นเพียงการใช้จ่ายเกินงบประมาณธรรมดาแต่เป็นการเคลื่อนย้ายทรัพยากรของชาติออกจากระบบอย่างมีแบบแผนผ่านช่องทางที่อ้างถึงวัตถุประสงค์ทางมนุษยธรรมและการแพทย์เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบโดยตรงจากหน่วยงานทหาร การเปิดเผยของผู้ตรวจการแผ่นดินจึงกลายเป็นประเด็นทางการเมืองที่ละเอียดอ่อนเพราะมันกระทบโดยตรงต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลและกองทัพซึ่งพยายามสร้างความชอบธรรมต่อกา รดเนินปฏิบัติการทางทหารในยูเครนมาตลอด รัฐบาลรัสเซียได้พยายามชี้แจงว่าการช่วยเหลือทางการแพทย์แก่ผู้บาดเจ็บทุกฝ่ายเป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจด้านมนุษยธรรมและสอดคล้องกับอนุสัญญาเจนีวา แต่เมื่อมีการเปิดเผยรายละเอียดเชิงบัญชีที่แสดงให้เห็นว่ามีเงินจำนวนมากถูกโอนไปยังบริษัทเอกชนที่ไม่มีการส่งมอบสินค้าอย่างแท้จริงคำอธิบายนี้ก็ถูกมองว่าเป็นเพียงการปกปิดปัญหาที่ใหญ่กว่าคือการทุจริตเชิงระบบและการฟอกงบประมาณในนามของความช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมเหตุการณ์นี้ยังสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมรัสเซียเนื่องจากในช่วงเอ เวลาที่เศรษฐกิจของประเทศเผชิญแรงกดดันจากการคว่ำบาตรและต้นทุนสงครามที่เพิ่มสูงขึ้น การที่รัฐบาลใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นการช่วยเหลือศัตรูทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจในหมู่ประชาชนและทหารผ่านศึกหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมทหารรัสเซียจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บยังคงขาดอุปกรณ์พื้นฐานและการดูแลที่เหมาะสม ขณะที่มีรายงานการเบิกจ่ายงบประมาณขนาดใหญ่ในโครงการที่ไม่ชัดเจนผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเมืองบางรายเชื่อว่าเบื้องหลังโครงการนี้อาจมีแรงจูงใจทางยุทธศาสตร์ในระดับลึก โดยอาจเป็นการใช้ช่องทางการจัดซื้อเพื่อรักษาช่องทางการสื่อสารและการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการกับฝ่ายตรงข้ามผ่านการแลกเปลี่ยนทางมนุษยธรรม แต่ในมุมของสังคมทั่วไปนี่กลับถูกมองว่าเป็นการทรยศต่อทหารของตนเองและเป็นสัญญาณของการบริหารที่ไม่โปร่งใสการอภิปรายในสภาดูมาของรัสเซียยังสะท้อนความแตกแยกภายในเมื่อฝ่ายหนึ่งเรียกร้องให้มีการสอบสวนเชิงลึกและลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องขณะที่อีกฝ่ายกลับพยายามลดความสำคัญของเรื่องนี้โดยอ้างว่าเป็นความเข้าใจผิดของข้อมูลบัญชีการถกเถียงนี้ขยายวงกว้างไปยังสื่ออิสระและโลกออนไลน์ซึ่งมีการวิเคราะห์ถึงคอว หามเชื่อมโยงของผู้บริหารระดับสูงบางรายในกระทรวงกลาโหมกับเครือข่ายบริษัทที่ได้รับสัญญาบางรายงานชี้ว่าการเปิดโปงครั้งนี้อาจถูกจงใจรั่วไหลโดยฝ่ายภายในเองเพื่อสร้างแรงกดดันหรือเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองก่อนการปรับคณะรัฐบาลในมิติระหว่างประเทศการเปิดเผยดังกล่าวสร้างความสงสัยในหมู่พันธมิตรของรัสเซียเองเนื่องจากมันสะท้อนภาพของการบริหารงบประมาณสงครามที่ไร้การควบคุมและอาจบั่นทอนความเชื่อมั่นของพันธมิตรในการร่วมมือด้านเทคโนโลยีและโลจิสติกส์ในอนาคตนักวิเคราะห์ตะวันตกมองว่ากรณีนี้ไม่เพียงแต่เผยให้เห็นถึง สังความเปราะบางของระบบราชการรัสเซียเท่านั้นแต่ยังตอกย้ำถึงความจริงที่ว่าการผสมผสานระหว่างสงครามและธุรกิจได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอำนาจที่แยกไม่ออกเมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปมันไม่เพียงสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลกลางแต่ยังขยายผลไปถึงหน่วยงานท้องถิ่นและกองทัพที่ถูกตรวจสอบในแง่ของการใช้จ่ายและการบริหารทรัพยากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แนวหน้าอย่างพอโครที่ต้องการการสนับสนุนทางการแพทย์จริงแต่กลับพบว่าทรัพยากรถูกเบี่ยงไปยังเส้นทางที่ไม่มีประสิทธิภาพการตรวจสอบและการอภิปรายเรื่องนี้จึงกลายเป็นปะประเด็นหลักในสื่อของรัสเซียช่วงเวลานั้นและมีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลในระยะยาว การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับประเด็นอื้อฉาวทางการเงินในกรณีพอโครไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสงครามยุคใหม่แต่ยังชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างภายในระบบการบริหารของรัสเซียที่กำลังเผชิญทั้งแรงกดดันจากภายนอกและความสั่นคลอนจากภายในการเปิดเผยเรื่องการใช้เทคโนโลยีโรงพยาบาลสนามผ้าคลุมล่องหนพร้อมกับรายงานการใช้เงินกว่า แปดร้อยห้าสิบ พันล้านรูเบิลเพื่อจัดซื้อขาเทียมให้กับศัตรูทำให้เกิดคำถามในเชิงยุทธศาสตร์ว่ารัสเซียกำลังเดินหน้าในทิศทางใดระหว่างความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีกับ การเสื่อมถอยทางศีลธรรมและการบริหารงบประมาณการใช้เทคโนโลยีพรางตัวระดับสูงในภาคสนามเช่นระบบล่องหนหรืออุปกรณ์พรางความร้อนถือเป็นก้าวสำคัญของรัสเซียในความพยายามรักษาความได้เปรียบเหนือฝ่ายตรงข้ามในสงครามที่อาศัยการสอดแนมและโดรนเป็นเครื่องมือหลัก แต่เมื่อสิ่งนี้ถูกเปิดเผยในช่วงเวลาเดียวกับเรื่องอื้อฉาวทางการเงินมันกลับกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้สังคมและชุมชนนานาชาติมองว่าความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีนี้อาจถูกใช้เพื่อปกปิดปัญหาความล้มเหลวของระบบราชการภายในประเทศ นักวิเคราะห์มองว่าการลงทุนของรัสเซียในเทคโนโลยีพรางตัวและการแพทย์สนามที่มีความซับซ้อนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสงครามเชิงภาพลักษณ์ที่พยายามแสดงให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่งและศักยภาพของรัฐในด้านนวัตกรรมทางทหารแต่การรั่วไหลของข้อมูลการใช้งบประมาณอย่างผิดปกติได้ทำลายความน่าเชื่อถือนี้ลงอย่างหนักเพราะมันสะท้อนภาพว่าภายในกลไกที่แสดงออกถึงความก้าวหน้านั้นกลับเต็มไปด้วยการจัดการที่ไม่โปร่งใสการทุจริตและผลประโยชน์ทับซ้อนการมีอยู่ของเทคโนโลยีอย่างโรงพยาบาลสนามล่องหนจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ที่มีสองความหมายด้านหนึ่งมันแสดงถึงพลังแห่งนวัตกรรมและความสามารถของรัสเซียในการพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารระดับสูง แต่อีกด้านหนึ่งมันสะท้อนถึงการล่องหนของความจริงและความโปร่งใสในกระบวนการบริหารจัดการภายในประเทศ การที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยงบประมาณที่สูญหายไปในขณะที่รัฐบาลพยายามชูความสำเร็จทางเทคโนโลยี ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างภาพลักษณ์ของรัฐที่พยายามแสดงออกกับความเป็นจริงที่กำลังถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรงในสังคมภายในและระหว่างประเทศ ประเด็นนี้ยังโยงไปถึงแนวคิดเรื่องยุทธศาสตร์เชิงศีลธรรมที่รัสเซียพยายามใช้เป็นเครื่องมือสร้างคอ หามชอบธรรมในเวทีโลกกล่าวคือการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทุกฝ่ายโดยไม่แบ่งแยกศัตรูหรือพันธมิตรถูกนำเสนอว่าเป็นหลักการแห่งมนุษยธรรมที่แสดงถึงอารยธรรมและความเหนือชั้นทางศีลธรรมของรัฐ แต่ในทางกลับกันการใช้เงินจำนวนมหาศาลโดยขาดความโปร่งใสกลับทำให้หลักการนี้กลายเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามว่ามันเป็นความเมตตาอย่างแท้จริงหรือเพียงการสร้างภาพเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในในทางยุทธศาสตร์นี่อาจเป็นการเล่นเกมสองชั้นของรัสเซียคือการใช้โครงการเทคโนโลยีและมนุษยธรรมเป็นเครื่องมือในการขยายอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ผ่า หานอกการสร้างภาพลักษณ์ของรัฐผู้ให้ที่มีความสามารถและศีลธรรมเหนือกว่าประเทศตะวันตกขณะเดียวกันก็ใช้ช่องทางนี้เพื่อหมุนเวียนงบประมาณไปยังกลุ่มธุรกิจที่ใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจซึ่งเป็นลักษณะของสงครามเศรษฐกิจภายในที่เกิดขึ้นพร้อมกับสงครามจริงในสนามรบนักรัฐศาสตร์รัสเซียบางรายชี้ว่าการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล่องหนกับงบประมาณที่ล่องหนเช่นนี้แสดงถึงการพัฒนาแนวคิดใหม่ในโครงสร้างรัฐแบบรัสเซียซึ่งมองว่าการควบคุมข้อมูลและการสร้างความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การบริหารอำนาจเมื่อประชาชนไม่สามารถ เข้าถึงความจริงได้โดยตรงความกลัวความภักดีและความเชื่อจึงถูกสร้างขึ้นผ่านการควบคุมภาพลักษณ์และข้อมูลข่าวสารในแง่ของผลกระทบระหว่างประเทศ เรื่องนี้ทำให้พันธมิตรและคู่แข่งของรัสเซียเริ่มมองว่าการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของรัสเซียอาจไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การปกปิดความล้มเหลวภายในผ่านการสื่อสารทางจิตวิทยาซึ่งอาจมีเป้าหมายเพื่อยืดเวลาและสร้างความมั่นใจให้กับสังคมภายในในช่วงที่เศรษฐกิจและการเมืองอยู่ในภาวะกดดันสูงขณะเดียวกันสื่ออิสระและนักวิเคราะห์ต่างประเทศได้ชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างเทคโนโลยีและความโปร่งใสนี้กำลังกลายเป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านจากรัฐอุตสาหกรรมสงครามสู่รัฐเงาที่อำนาจและผลประโยชน์กระจายอยู่ในกลุ่มเล็กๆซึ่งใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือปิดบังการเคลื่อนไหวทางการเมืองและเศรษฐกิจของตนเองในระดับสังคมเรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้ประชาชนรัสเซียจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามต่อความชอบธรรมของรัฐบาลและกองทัพเพราะในขณะที่เทคโนโลยีล้ำสมัยถูกนำเสนออย่างภาคภูมิใจในสื่อของรัฐแต่ชีวิตของประชาชนทั่วไปกลับเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแอ และการขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐานช่องว่างระหว่างภาพของรัสเซียที่เข้มแข็งกับรัสเซียที่เปราะบางจึงขยายตัวอย่างเห็นได้ชัดและในบางมุมมองมันอาจเป็นการปะทุของความไม่พอใจที่อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐในระยะยาวการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์กับงบประมาณที่ถูกใช้ผิดวัตถุประสงค์จึงกลายเป็นหัวใจของความขัดแย้งเชิงยุทธศาสตร์ในยุคใหม่ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสนามรบแต่ในทุกมิติของการบริหารประเทศตั้งแต่การจัดการข่าวสารการสร้างความเชื่อมั่นไปจนถึงการควบคุมความจริงในสายตาของประชาชนและนานาชาติ